ศิลปะกอธิค กอธิคเป็นศิลปะในสมัยกลางที่พัฒนาขึ้นทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส ต่อเนื่องจากศิลปะโรมาเนสก์ที่แพร่กระจายทั่วไปทางตะวันตกและตอนกลางของยุโรป เริ่มต้นเมื่อประมาณปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า ซึ่งเจริญขึ้นในช่วงกลางของสมัยกลาง กอธิคเป็นศิลปะในศาสนาคริสต์ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การเน้นความสูงโปร่งของอาคารที่มีพื้นที่รับแสงมากขึ้น โดยใช้กระจกสีตกแต่งหน้าต่างประตู ซึ่งเป็นการจำลองสวรรค์มาไว้ยังโลกมนุษย์ แตกต่างจากศิลปะโรมาเนสก์ที่เน้นความทึบตัน หนาหนักและมืด แต่ศิลปะกอธิคก็เริ่มต้นบนพื้นฐานของศิลปะโรมาเนสก์ที่มีมาก่อน และเริ่มต้นขึ้นในประเทศฝรั่งเศส จากนั้นจึงแพร่กระจายไปยังประเทศอื่นๆในยุโรป ด้านสถาปัตยกรรม ศิลปะกอธิคนิยมสร้างมหาวิหารสูงใหญ่ มีโครงสร้างหลังคาแบบโค้งแหลม เน้นความสูงโปร่ง ยังนิยมใช้เสาค้ำยันอาคารที่ด้านนอก เพื่อป้องกันการฉีกขาดของผนังอาคาร อันเนื่องมาจากการก่อผนังที่สูงชะลูด และมักตกแต่งประดับประดาผนังและช่องประตูหน้าต่างที่มีจำนวนมากด้วยกระจกสี ยกตัวอย่างเช่น มหาวิหารแซงต์เดอนี มหาวิหารนัวยง มหาวิหารโนตรดาม ในประเทศฝรั่งเศส มหาวิหารกลอสเตอร์ ในประเทศอังกฤษ เป็นต้น ด้านประติมากรรม การสร้างสรรค์ประติมากรรมในสมัยกลาง มักใช้เป็นเครื่องตกแต่งสถาปัตยกรรม หรือถือเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม ศิลปะกอธิคก็นิยมทำรูปนักบุญ ที่มีรูปทรงสูงชะลูด และไม่ค่อยมีการแสดงออกทางด้านอารมณ์มากนัก ด้านจิตรกรรม เน้นการออกแบบกระจกสี ประดับที่ช่องประตูหน้าต่าง แทนภาพวาด หรือภาพโมเสกอย่างเดิม เนื่องจากมีพื้นที่ที่ฝาผนังน้อยลง และเต็มไปด้วยประตูหน้าต่าง จึงเน้นไปที่การออกแบบกระจกสี ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของศิลปะกอธิค กอธิคจึงเป็นศิลปะทางด้านศาสนาคริสต์ที่โดดเด่นในสมัยกลาง ที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาจากสมัยโรมาเนสก์ และได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรป โดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศส อันเป็นความพยายามของช่าง ในการจำลองสวรรค์อันงดงามลงมาไว้ยังโลกมนุษย์